ถ้างั้นเริ่มเลยแล้วกัน
อืม
เสียงเบาจังอะ
เออ
นี่เสียงเขาเยอะแล้วนะ <coughs> เกมนี้เล่นอะไรเนาะ นี่แค่รีบป่ะไอ้เว็บ โอเคจัดไป
เหี้ย เป็น
ไป เดี๋ยวหาเงินให้ เดี๋ยวหาเงินช่วย
เออ กู
จะไปหาเงินช่วย
บอกเลยให้คนอื่นเล่น เล่นซัพพอร์ตให้นะกูบ่เล่นเนาะแครี่
<laughs> เดี๋ยวไปหาเงินช่วยทั้งนั้น จนเปล่า เกาะเกิดมีสองอัน ก็ดีนะกันนะ
อย่า มึงไปไกลเลยอ่ะอย่างไปไกลเลย
เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย
เพื่อ
การแข่งเป็นเหตุสังเกตได้ แสนดี คุ้นๆ โอ้โห
โอ้โห
แต่ละตัว
เป็นแค่ บ่มีปลาพร้อมนะ
มีไม่ใช่เหรอ อ้าว ไม่มีด้วย
บ่มี
แพนด้าเปลี่ยนไม่ทันเหรอ
น่าจะ
ตอนแรกเห็นไอรินะ ไอริแบบสเปลป่า เปลี่ยนเป็นแพนด้าไม่มีสเปลป่า
แม่น
โอ้โห
ตอนนี้กูเบิ่งสถานการณ์อยู่ในว่ากูสิเติมเกนชินยามใด
ไอเว็บ
เงินพร้อมแล้วแต่ว่าตอนนี้คือแบบกูเบิ่งสถานการณ์อยู่สิเป็นจั่งใดแหน่
ตัวแบกคือไอเว็บในเกมนี้ จำไว้ ตัวแบกของทีมคือไอเว็บละ กับเบซิก้า
โตแตกคักๆหัวกู มึงอย่าลืมเด้อกูออกเซ็นทรัลเตะเด้กูบ่ได้ออกธรรมดาเด้
อ้าว แล้วคิดว่าไอเว็บรวยปะล่ะ
เซ็นทรัลเตะ รู้อะ แต่หมู่กูจ่มเด้ มึงคือแรงตายแม่งแท้วะติ บ่รู้แหล้ว
เอาแวนสายดาเมจไอเว็บ ดอกละพันอะ กำลังขึ้นไป กำลังวิ่ง กำลังวิ่ง วันนี้จ็อกเกอร์ ไม่โดน <laughs> โดนไม่โดน
แพทหน้าแม่ง
ติมเอก
แพทหน้าตัวห่านี่โกงเด้อ
รู้
โคตรโกงเลย สกิลมึงคือดาวเนาะ
ปัง โอ้โห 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 มันก็มาเยอะไป มันก็เยอะไปบางทีอะ
เกินไปไหมพี่ เออ
มันโกรธแค้นกันอะ ไอเวฟอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่ง เงี้ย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 รองเท้าไม่มี รองเท้าไม่มีโคตรช้าเลย วิ่ <laughs> ไปโดน เอามาสิ ปังเรียบร้อยไปได้คิวจนได้ แม่น ฮะ อายาได้คิวได้ไง
อืม
โอ้ไอเว็บทำไมเงินรวยจังไอเว็บ โอ้โหถอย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  เดี๋ยวนะ จำได้ตีมี่มันเป็น damage เวทไม่ใช่เหรอวะ
แม่น
อติไม่ทัน เมื่อกี้ทันติทันนะเฮ้ยมาละ มาตัวตาย <laughs> ถามจริง มาตัวตาย กำลังไป ทำไมตีมี่วิ่งช้าจังเลย
นึกว่าเขาว่า ถ้าตีหมีมาเลี้ยงปลาหรือแค่ดีมันสิเกิดเร็วโมโซ่นี่เป็นความสามารถมัน
ใช่ บวกเงิน 30% อะ <laughs> โกงปะล่ะ
โอเคเข้าใจ
พูดจริง 30% เลย
เข้าใจแล้ว
พาสซีฟอะ
เข้าใจแล้ว
<laughs> นี่แหละสาเหตุ
เข้าใจแล้ว อย่างเขาคือว่าเอาหมีเลี้ยงมันสิรวย
ปัง ใครกลัว เออตาย
นะ
ซื้อมาอะไรอะ ไม่ถึงไอเว็บถอยถอยไม่ถึงไม่ถึง
ไปไปไป
อู้หูเฉียด โว้ยแต่เมื่อกี้เกือบตายจริงนะดีนะที่มีก่อเกิด มาไหมเว็บ ไปแล้วไปแล้ววิ่งกลับละ
เออ
กลับแล้วกลับแล้ว ไม่ไหว โอ้ยเงินสอบไอเว็บเงินนำจังอะ ไอเว็บโคตรรวยเลย
มีนักธุรกิจอยู่ขนาดนี้บ่รวยเฮีย
<laughs> ไม่รู้หกแปลกใช่ไหมไอเว็บแต่
เพราะว่า
ไอเว็บรอด้วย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  ไม่ทัน <laughs> วิ่งอืดเกินติมมี่ ความแตก อ่ะเอาเลือดหน่อย
จะเกิด
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ อติชีวิต
อะไร
โอ้ยโอ้ยจุกจุก
ใช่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 
จุกเอาเรื่องอยู่นะ จะกลัวทำไมอ่ะ ผมไม่ก่อเกิดฮะ ขโมยตังค์แป๊บตุ้ม เฮ้ยไบร์ทมาไหวเปล่า
ก็หนาว่ามีติ
damage 900เหรอน้อยจังอะ ขอเลือกกันนะไอ้เว็บ
อยากเห็นเจอผู้บุ
มังกร
ต้องตอน
ตุ้ม
มากปกติ
แต่ดีนะตีมี่ไม่ก่อเกิดต้นเกมอะโคตรโกง เข้มกันไปไอ้เว็บ
ตีมัน ไป
ตุ้ม นี่จะตดเหรอ ฮะเมื่อกี้ มังกรปาดเหรอ กลับบ้านแป๊บไม่ไหว เลือดหมด
หน้าบด ต้องเรียนบดมาหน้าบด
<laughs> ไม่ตายกันเลย ไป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  เกมนี้จะเลี้ยงแครี่ทั้งเกมอะ
มีตัวบาง มีตัวอะไรสักอย่างบางอย่างที่
มีไหม เหนืออากาศ โอ้โหเลนบอลในเว็บหาย กำลังไปกำลังไป พร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อม ไม่โดนเว้ย เออว่าแต่อายะ โอ้โหไบร์ทเร็วเหลือเกิน
แต่ก็เลย
<laughs> ใครกลัว ว่าไปแบบ อุ้ยได้เฉย ใครกลัวมากระติมมี่กลัวอะไรอะ
อ๋อที่อยาก
ไปช่วยล่างไปช่วยล่างเร็ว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 วิ่ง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 
ไอ้เหี้ย
โอเคตายตาย
มา
<laughs> โดนได้ไงเนี่ย โดนได้ไงอะ เฮ้ยแปลก โอ้โห1,300
แว่นเป็น
โอ้โห
แว่นตัวนี้เป็นแว่นอินดี
ทำไมอะ
เป็นแว่น เป็นแว่นสายช่องให้ตัว
โอเคได้คิวอะว่าแต่ได้คิว เดี๋ยวนะทำยังไงได้คิววะเนี่ย เงี้ปังโอ้โหโอ้ยไกลไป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  ไกลไปเว้ย จะมาจริงเหรอไบร์ทโอ้โหแคลิตูแคลิตู เงิน
มันน่าแบบ
กลับก่อนเว็บกลับเลยกลับเว็บกลับเลยกลับเลยกลับเลยเว็บกลับเลย กลับเลยเว็บกลับเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกลับเลยกลับเลยวิ่งวิ่ง เรียบร้อยแคลิวตาย ไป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 เว็บวิ่ง วิ่งสุดชีวิต กันได้แค่นั้นแหละ หมดความสามารถละ โอเค โอเคตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เจนกล้า
<laughs> ไม่ไหวจริงอะ
ที่มา
เรียบร้อย
ที่มาที่ไปนะ
แปลกแฮะ
คือเพื่อนตายหมดคือ เพื่อนตายหมดแล้วไอ้เซกาเพิ่งมาไอ้เหี้ย เศร้าเลยกู
อะไรคือเงินเราน้อยสุด
โจ๊กเกอร์โอ้เห็นดาบแดงอันแรกไอ้อันสองเลยบ่ มันเจอกูเลตเกมโจ๊กเกอร์ ดาบดาบแดงมาหลด
ไอเว็บ ไอเว็บรีบๆฟาร์มนะเงินไม่เกิดแล้วนะไอเว็บอะ รู้สึกเหมือนได้เงินเด้งเพิ่มเด้งเพิ่มแฮะ โอ้โห โทษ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  ไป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  สายบวกครับสายบวก สายแว้นสายแว้น เออคุ้มกำลังหัวแครี่ช่วยกัน
กูฮายาเตะได้ของฮายาเตะเลย
กลางกลาง
สกิลฮายาเข้าสิงไหม
กลางได้ปะ มันหายไปไหนหรือจะหรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่ไง นี่ไง อะฮะอ๋อเดี๋ยวมาพูดใส่ฝั่งตัวเองได้ด้วยเหรอเออว่าลืมเลยแฮะ ป้อมหาย ป้อมแตก ไอ้รู้สึกป่ะไอ้เว็บ ฆ่าได้แล้วปุ๊บรู้สึกเหมือนเงินไม่ได้เพิ่มอะ ถอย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 เกียร์หมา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  <laughs> เกียร์ถอยเกียร์ถอย
มาเยอะเกิน
เคียว เคียวสามสี่ไหวปะ ไอ้เว็บ เคียวสามสี่ไหวปะ ถ้าไหวก็เข้า อืม โอ้ยได้เงิน 105ดูเว้ย โอ้โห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  ต่อโว้ย ใครตาย ใครตายเหรอไม่มีใครตาย ไม่ตายไม่ตายกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวจะตายจริง ยังไงแพนด้าก็รวยอยู่ดีแฮะมันไปฟาร์มที่ไหนมากวะนะ รู้สึกเงินทิมมี่เริ่มเยอะเลยแฮะ
เอ้ยโมโมนี่ดิ
โอเคเอากลางก่อนเอากลางก่อน
ออกกลางกันเลย
เอาคนได้ไหม <laughs> อย่าเลยดีกว่า เคลียร์บนก่อนเคลียร์บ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 น อย่าไม่ เออสตันไปหนึ่งที วิ่ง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 
เอาเสื้อสีกา
เข้าไปกลางวงปั๊บตู้ม จะยืนนานๆครับตอนนี้ยืนนานๆครับตอนนี้ ยืนนานๆไปครับจังหวะนี้ แต่วันนี้แคลรี่ไม่รู้อยู่ครับอยู่ไหน เออ ช่วยเออไปแบบเออ จบทีมนี้ตายคนเดียว น่าเศร้า เรียบร้อย <laughs> อาญาได้ เออลงไปเมื่อกี้เกือบช่วยเว็บไม่ทันแล้วนะ อุ้ยเสีย ฝนตกหนักเสียเว็บอยู่
ดาบแดงมาเมื่อไหร่
แต่แดงมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้นเหรอ
เออ
อ้าวตีคิ้วตัวเองอีกโอ้ยตาย เฮ้ยโจ๊กเกอร์ บอกเลยเปล่าบอกเลยเปล่าบอกเลยเปล่า ฝั่งเราไม่ตายสักคน หรือเปล่า <laughs> ฝั่งเราไม่ตายสักคน ฝั่งเขาตายสอง คุ้ม แต่คนที่ตายอยู่ไหนอะ ไอ้นั่น
กูอยากจะบอกกู
มันตกใช่ไหมเว็บอย่างนั้นนะ
เพื่อนกู โอ้ยออกของอะไรเนี่ย สนใจเลย กูแค่แครี่ตัวนึงที่พยายามเลียนแบบกู
โอ้ ติดไอเว็บอีกแล้วอะไอเว็บเคลียร์ล่างปะ ไปเคลียร์ล่างกัน รู้สึกทิมมี่เดินเริ่มเดินไปแฮะไม่รู้ทำไม โอ้ยเดินติดโอ้ยติด ตู้ม อุ้ยได้เงิน144อุ้ย คุ้มไหม รู้สึกทิมมี่มันรวยแปลกๆแฮะ <laughs> รวยกว่าเมดอีก ทิมมี่ ไปฉากเอง เอาเลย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  เอามันให้ตาย เอามันให้ตายเอาให้สุด
เอ้ยมึงหิวเกินไปเปล่ามึงไม่มาเอาบาแหลกไว้ไอ้สัตว์
<laughs> บูบ ไม่แต่ใครพูดแต่ว่าเมื่อกี้
เออ
ได้ยินแวบๆด้วย
เอ้ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ไปเอาบาแหลกวะ
บ้านอะไรถึงอะไรบ้านเหรอ
เออตัวอะไร
ตกสาปกิจ
ดาบแดงแล้วไอ้ชาย
ตูม
บอกเลยดาบแดงมาแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ดาบแดงมาแล้ว
ตูมฮะ ฮะ เดี๋ยวได้เว็บเฮ้ยนี่ต้องรีบถอยนี่ต้องรีบถอยไม่ได้ เดี๋ยวตาย
อะไรว่ามันบอกว่าหิวมากเลยใครไม่พูด
ไม่รู้ดิน่าจะชูก้ามั้ง อันนี้ไม่ได้ดูเหมือนกันว่าใครพูด
มันบอกว่าเอาอะไรนะ
เอาบาเล็ก หิวหิวคลิปเกินมั้งไม่เอาบาเล็ก น่าจะประมาณนั้นมั้ง จะตีทำไมไป
พูดอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ยังงงเลยตัวเลยพูด เอา โอ้โห แล้วลากตีนมาทำไมวะเนี่ย แล้วดูศัตรูมาดิเป็น10โอ้โหเจ็บเจ็บโว้ย ตีได้ตีดีด้วยตัวนี้ บวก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 
บัฟ
บวก
เฮ้ยกูติด
เออ
คือเฮ้ยเหี้ย
อย่าโอ้ยติด เออเจ็บ มันกลัวมันกลัวที่รี่มันกลัวมาดิมาดิมาดิมันกลัวเอาจัดป้อมอ่ะ เออตายจริงตายจริงตายจริงอันนี้ตายจริง ไม่ตาย ไม่ตายโว้ย
นี่
<laughs> ทิมมี่หลายชีวิต
กูแวนจะเตะแล้วมึงแวนธรรมดา
โอ้ยเออเพื่อนไปด้วยดิไปด้วยดิ ไปด้วยเพื่อน
แวนจะเตะไม่ใช่แวนธรรมดา
โหดเหลือเกินไอเว็บเนี่ย
ผมไม่ค่อยได้เล่น carry อย่างนี้นะแม่งส่วนมากแม่งมีอาญามาทำแม่งอะไรไม่รู้
แต่ทิมมี่หมดดิแต่ที่นี่เกรียนนะ ไม่ตายสักที ตายยาก ว่าไหมไอเว็บ
แพ้นะแพ้นะ เกลียนครับ
เออเกรียนจริงอะเวทป่าตั้งแต่ต้นเกมยังได้เลย อันนี้อยากลองจับดูเฉยอะ คนที่อยู่กับทีมมี่ส่วนใหญ่เขาจะได้เงินกันทั้งนั้นอะ เฮ้ย MVP ว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าถ้าอยาก เออให้ถือ ไอ้กระเป๋าหาทิ้ง
ไอเว็บกี่คิวอะ10 คิว เช็ดเค เดี๋ยวนะ เรา เฮ้ยคะแนนรองจากไอเว็บแค่ 0.2 เอง เฮ้ย